Cachito, cachito, cachito mío, pedazo de cielo que Dios me dio. Te miro y te miro y
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันอังคารเวลาบ่ายๆแบบนี้นะคะ ได้เวลาดีๆมาเจอกันในรายการผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์ ค่ะ วันนี้นะคะเปิด story แรกของเรา ถ้าพูดคำว่าที่ปรึกษาเนี่ยสอนเชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นเคยนะคะ กับคำว่าที่ปรึกษาทางการเงิน ที่ปรึกษาทางกฎหมายนะคะ แต่มีที่ปรึกษาอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่มีความหมายต่อชีวิตเราเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือที่ปรึกษาสุขภาพนั่นเองนะคะ จริงๆในต่างประเทศเนี่ยมีที่ปรึกษาสุขภาพมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าค่าบริการเนี่ยค่อนข้างจะสูงแพงมากทีเดียวค่ะ แต่น่าดีใจนะคะที่บ้านเราวันนี้มีที่ปรึกษาทางสุขภาพเกิดขึ้นมากมายแล้ว แต่มีตัวอย่างหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาท่านนี้นะคะ เป็นผู้ก่อตั้งศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนค่ะ ซึ่งได้ให้คำปรึกษาสุขภาพมาเป็นเวลายาวนานถึง สิบห้า ปีแล้วนะคะ และได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะสามารถทำให้หลายๆคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีอาการของโรคหลายๆโรคที่ดีขึ้นด้วยค่ะ เราไปคุยกับอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์เพื่อเจาะลึกในเรื่องนี้กันค่ะ แนะนำอาจารย์ณัฐวัฒน์ให้คุณผู้ชมรู้จักกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาสุขภาพใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้รู้ในเรื่องของการวางระบบเรื่องของ
ใช่ครับ อาหารโภชนาการ
โภชนาการ ทราบว่าอาจารย์มีเคสที่ดูแลอยู่เป็นหลายพันเคสแล้วด้วย
ฮะไม่ใช่หลายพันเคสหลายพันครอบครัว คือส่วนใหญ่คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยก็คือผู้มีปัญหาสุขภาพใช่ไหมครับป่วยด้วยโรคต่างๆเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นต่างๆเนี่ยเรื้อรังมาบางทีห้าปีสิบปียี่สิบปี หลักการเราคือว่าให้ทางผู้ที่เขาติดต่อเราเนี่ยนะครับ ให้ความรู้เรา เรื่องส่วนตัวเขาเรื่องของ สุขภาพเรื่องของร่างกายปัญหาสุขภาพเราก็เช็คจากประวัติของเขาอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะครับจากการสัมภาษณ์การคุยจนกระทั่งเรารู้ว่าไอ้ส่วนที่เขาป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมาจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
มันมาจากพันธุกรรมหรือมาจากอาหารการกินหรือมาจากสิ่งแวดล้อมพอได้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้วปุ๊บก็วิเคราะห์
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำให้เขาไม่หายเนี่ยเพราะอะไรแล้วก็มาถึงตาเราละคราวนี้เราจะเป็นผู้จัดการละ
ค่ะ อ้าวทำยังไงคะอาจารย์
เราจะเป็นผู้เป็นผู้วางแผน
ค่ะ
เราก็จะวางแผนให้เพราะว่าเรารู้เลยว่าเรียกว่าเขาเป็นโรคนี้เพราะอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เราก็วางแผนเรื่องอาหาร
ค่ะ
อาหารนี่คือตัวพระเอกเลย
อาจารย์เนี่ยจะพูดอยู่เสมอให้สอนฟังเป็นความรู้เสมอนะคะ ว่าอาหารเนี่ยเป็นยาวิเศษ
ครับ
ที่ช่วยแก้ปัญหาสุขภาพให้ได้
ใช่ ใช่
อาจารย์ช่วยให้ความรู้นิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมอาหารเนี่ยถึงมาใช้เหมือนดูแลร่างกายจนเหมือนเป็นเหมือนยาได้
รักษาได้ คืออาหารเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการคนเรามนุษย์เราถ้าไม่กินอาหารเจ็ดวันเราตายทีนี้หลักการที่ใช้อาหารเข้าไปบำบัดผู้ป่วยก็คือว่าจะใช้ส่วนของที่มันมีเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูง
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ใช้การกินโปรตีนโดยตรงเข้าไปให้กับร่างกายแต่เราจะใช้การกินกรดอะมิโน
ค่ะ อื
ซึ่งเพิ่งเป็นซึ่งเป็นวัตถุดิบให้ร่างกายไปสร้างโปรตีนเอง
ม อ๋อค่ะ
ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวที่สำคัญมากที่ให้ร่างกายเนี่ยขึ้นเข้ากับไปสร้าง ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ให้แข็งแรง
ยังมีอีกเคสหนึ่งเห็นบอกว่าเจอบ่อยๆคือเคสของเบาหวาน
เบาหวานนี่จริงๆแล้วมาจากสองอย่างก็คือพฤติกรรมการกิน
อื
กับเรื่องของกรรมพันธุ์
ม อ่าค่ะ
กรรมพันธุ์นี่เราก็ต้องถอยเพราะว่ากรรมพันธุ์นี่ต้องส่งให้หมออย่างเดียวแต่ถ้ามาจากโรคจากมาจากการกินเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมาจากการกิน
ค่ะ
กินล้นเกินวิธีการแก้ผมเนี่ยก็คือต้องแก้เข้าความเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเพลิดเพลินต่อการกินเนี่ยจากนี้เนี่ยมันเป็นอันตรายต่อคุณยังไงเช่นน้ำตาลสะสมเยอะอาจจะต้องตัดมือตัดแขน
ค่ะ
น้ำตาลขึ้นตาเป็นต้อกระจกน้ำตาลลงไตก็เป็นโรคไต
ค่ะ
เขาก็เริ่มกลัว
หลังจากที่เขาเริ่มกลัวและอยากจะมาดูแลตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วอาจารย์แนะนำยังไงกับเรื่องอาหารคะ
อืม ก็เรื่องอาหารวางอาหารวางแผนแล้วอะไรควรงดอะไรควรกินครับ
ทราบว่าที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดของอาจารย์เนี่ยนะคะเป็นการช่วยดูแลและปรึกษาปัญหาสุขภาพแบบรอบด้านเลยเรียกว่า
ครับ
ครบวงจรมีอะไรบ้างคะ
ครับ วงจร ก็มีอาหารในกลุ่มที่เอาไปใช้ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ
เห็นบอกอยู่ในรูปของสำเร็จรูปเลย
สำเร็จรูปใช่ใช้ ธัญพืชกลุ่มของธัญพืชหลายๆอย่างเป็นอาหารครบหมู่กับกลุ่มของกรดอะมิโน
ค่ะ อืม
เป็นเติมเป็นตัวหลัก
นอกจากเรื่องอาหารยังมีเรื่องอะไรอีกคะ
เรื่องของออกกำลังกายแต่ละคนที่ป่วยแต่ละโรคนั้นก็ออกกำลังกายไม่เหมือนกันฝึกหายใจกันใหม่
ค่ะ
เพราะคนป่วยส่วนใหญ่หายใจไม่เป็น
อืม
หายใจสั้น
หายใจสั้นใช่ได้ยิน
กังวล หายใจสั้น
มาหลายครั้งว่าการหายใจยาวนี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก
มีประโยชน์รักษาโรคได้เยอะทำให้ทุกๆอย่างง่ายขึ้นเยอะเลย
อาจารย์คะถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่อยากจะให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษาบ้างหรืออยากจะขอคำปรึกษาอาจารย์เนี่ย
ก็ยินดีครับ
โทรมาเบื้องต้นได้ไหมคะ
โทรเบื้องต้นโทรมาอย่างน้อยก็โทรมาเล่าอาการให้ฟังก่อนต้นๆ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของผมเองก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ครับ
หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะไปเยี่ยมชมที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนของอาจารย์
ครับยินดีครับ
ก็แวะไปได้เพราะว่าอาจารย์มีการเปิดเวิร์กช็อปค่ะซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะแต่ครั้งละแค่สิบท่านเท่านั้นค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ณัฐวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆค่ะในช่วงกินอาหารต้านโรคขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ